ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพาบ้านนะคะ สนใจติดต่อนะคะ โทรได้ add ไลน์ได้นะคะพี่ๆศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะพี่ๆจ้าอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์การมาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆจ้ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆสำหรับ อี พี วันนี้นะคะ ก็เป็น อี พี ที่สองหนึ่งแปดนะจ๊ะพี่ๆ อี พี ที่สองหนึ่งแปดรายการละสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆจ้ารายการละสองร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะพาบ้านสวยๆนะคะแบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะคะพี่ๆมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆพระสวยๆนะคะหลากหลายรายการเลยนะคะพี่ๆมาชมที่รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆได้เลยนะคะพี่ๆพระปิดตานะคะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สอง รายการที่สองนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นเนื้อสีดำนะคะพี่ๆจ๋าเนื้อสีดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อปานนะคะเป็นพิมพ์ขี่ปลานะคะพี่ๆเป็นพิมพ์ขี่ปลานะคะเนื้อหาเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเก็บได้เก็บเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเนื้อสีดำนะคะไม่ค่อยพบเจอเลยนะคะพี่ๆพบเจอยากเลยนะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆดูคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ป่านะคะรายการที่สองนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สองนะคะต่อมารายการที่สามรายการที่สามเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเนื้อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าพระซุ้มกอนะคะรายการนี้นะคะเก่าเก็บได้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่สามนะคะพี่ๆรายการที่สามนะคะพระคลุมกอนะคะกุกำแพงเพชรนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้รายการที่สามนะคะต่อมารายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่ๆเหรียญหล่อพิมพ์เข่าลอยนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆจ๋าเหรียญหล่อพิมพ์เข่าลอยนะคะของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก็บได้เลยนะคะพี่ๆเก่าเก็บได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าราคาพิเศษกันเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่นะคะพี่ๆ รายการที่สี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ห้ารายการที่ห้านะคะพี่ๆจ๋าเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อทองเก่าผสมนะคะพี่ๆเนื้อทองผสมนะคะ เก่าๆเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าเก็บได้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันไปได้เลยนะคะพระสมเด็จนะคะ รายการนี้นะคะไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆจ๋าท่านไหนรู้นะคะแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าเก็บกันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆต่อมารายการที่หกรายการที่หกเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆได้เลยนะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะรายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆวัดระฆังนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่รายการที่ รายการที่หกนะคะพี่ๆรายการที่หกนะคะสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะคะก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะเก่าๆเก็บๆนะคะเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่เจ็ดนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่แปด รายการที่แปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะวัดท้ายน้ำนะคะพี่ๆปีสองพันห้าร้อยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะปีสองพันห้าร้อยนะคะพี่ๆเหรียญสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะพี่ๆต่อมารายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญรองพิมพ์นะคะของเท้าของแม่ย่าโมนะคะพี่ๆท้าวสุรนารีนะคะพี่ๆปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะพี่ๆจ๋าเหรียญรองพิมพ์นะคะรายการนี้นะคะเหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะเหรียญรองพิมพ์นะคะรายการนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะของย่าโมนะคะพี่ๆจ๋ารุ่นแรกเลยนะคะพี่ๆรุ่นแรกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญปั๊มรองพิมพ์แบบนี้เลยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะของท้าวสุรนารีนะคะพี่ๆจังหวัดนครราชสีมานะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เก่าๆเก็บๆได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่เก้านะคะพี่ๆต่อมารายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ กิ่งเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆกิ่งเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าเก็บเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพระกิ่งนะคะ รายการนี้นะคะ วัดสุทัศน์นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้รายการที่สิบนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบนะคะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงปู่ศรีนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารูปหล่อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ มีตอกโค้ดเลขสองด้วยนะคะพี่ๆจ๋ามีตอกโค้ดใต้ฐานเลขสองด้วยนะคะพี่ๆที่ก้นเลยนะคะพี่ๆจ๋าตอกโค้ดที่ก้นเลขสองนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆเก่าเก็บแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆจ๋ารายการนะคะ เป็นรูปหล่อเหมือนปั๊มหลวงพ่อกันนะคะ วัดเขาแก้วนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่ๆรายการนี้ก็ยังอยู่ที่นครสวรรค์นะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะคะพี่ๆเก่าเก่าโบราณโบราณเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าเก็บแน่นอนนะคะพี่ๆมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สิบสามรายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญระฆังนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญระฆังสอเสือชอช้างจุดอย่างนี้นะคะพี่ๆจ๋าวัดช่องแคนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพรมนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเหรียญหลวงหลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าเก็บแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆเก่าเก็บเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญระฆังหลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสามนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณเก่าๆนะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆเก่าเก็บเลยนะคะพี่ๆเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่ๆจ๋าราคาพิเศษเลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ เก่าเก็บแน่นอนนะคะพี่ๆเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าเก็บเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆรายการที่สิบสี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญน้ำเต้านะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ๆเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะ เก้าเก็บแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญน้ำเต้านะคะ พี่ๆหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ สนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญน้ำเต้านะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รายการนี้นะคะ รายการที่สิบห้านะคะพี่ๆเก่าเก็บแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ พี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆลาภผลลาภผลพูนทวีนะคะ พี่ๆศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นหลวงพระอุปชาคงนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ พี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ ปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ พี่ๆจ๋าปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ พี่ๆรายการที่สิบหกนะจ๊ะพี่ๆรายการที่สิบหกนะคะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ พี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ พี่ๆสุสานไตรลักษณ์นะคะ พี่ๆจ๋าปีพศสองปีพศปีพศหนึ่งเจ็ดนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ ปีพศหนึ่งเจ็ดนะคะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ พี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบเจ็ดนะคะ สวยๆเก่าๆโบราณเลยนะคะ พี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลย หรือแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ พี่ๆแอดไลน์มาสอบถามก็ได้โทรเบอร์ได้นะคะ พี่ๆจ๋าเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆรายการละสองร้อยบาทนะคะ พี่ๆจ๋ารายการละสองร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นยอดขุนพลนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นกู่เตาทุเรียงนะคะ พี่ๆของทางสุโขทัยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ ของทางสุโขทัยนะคะ ของดีเมืองสุโขทัยเลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเป็นกุเตาทุเรียงนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นยอดขุนพลนะคะ พี่ๆรายการที่สิบแปดนะคะ พี่ๆเก่าเก็บแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าเก็บแน่นอนนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ กุลานทุ่งเศรษฐีนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆพระลีลาสวยๆเก่าๆโบราณโบราณเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าราคาพิเศษกันเลยนะคะพี่ๆเก่าเก็บแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋าเก่าเก็บแน่นอนนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบเก้านะคะเก่าเก็บแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นพระเลี่ยงนะคะรายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระเลี่ยงนะคะกุประตูหลีนะคะพี่ๆเก่าเก็บเลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้โบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้ราคาพิเศษกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะเนื้อเก่าๆโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆเนื้อเก่าโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสวยๆแบบนี้นะคะสนใจนะคะติดต่อน้องได้เลยนะคะพี่ๆมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆพระบ้านพระเหมานะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นเยือนอินเดียนะคะพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะคะสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ๆของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆรุ่นเยือนอินเดียนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะเหรียญเก่าเก็บอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสองนะคะต่อมารายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อหอมวัดซากหมากนะคะพี่ๆป่าเลไลนะคะพี่ๆจ๋าปีสองห้าหนึ่งหกนะคะพี่ๆเหรียญสวยๆโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าดูคราบความเก่าได้เลยนะคะพี่ๆดูคราบความเก่าขององค์พระได้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานดูได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อหอมวัดซากหมากนะคะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้จังหวัดระยองนะคะพี่ๆจังหวัดระยองนะคะเก่าเก็บแน่นอนนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญปั๊มรองพิมพ์นะคะพี่ๆของหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเก่าเก็บแน่นอนนะคะพี่ๆเก่าเก็บแน่นอนนะคะรายการนี้นะคะสวยๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะต่อมารายการที่ยี่สิบห้ารายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญตาช่างนะคะของอาจารย์ลีนะคะวัดอโศการามนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพี่ๆเหรียญตาช่างนะคะหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าเก็บแน่นอนเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะสองห้าศูนย์สามนะคะพี่ๆจ๋าปีสองห้าศูนย์สามนะคะของหลวงพ่อลีนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้านะคะเก่าเก็บแบบนี้นะคะต่อมารายการที่ยี่สิบหกรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์เสียนโล้นนะคะของหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าเก่าเก็บเก็บได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะรายการนี้สวยๆเลยนะคะพี่ๆหล่อกันโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆเลยนะคะพี่ๆคาบความเก่าอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์เสียนโลเสียนโล้นนะคะหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระมเหสวนนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าเก็บโบราณโบราณเลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะแบ่งปันน้องได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะติดต่อน้องได้เลยนะคะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า รายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะโทรได้ add ไลน์ได้นะคะพี่ๆเป็นเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆอยากไม่อยากโทรก็ add ไลน์กันมาได้เลยนะคะพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดรายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระลีลากำแพงขาวนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระลีลากำแพงขาวนะคะกำแพงเพชรนะจ๊ะพี่ๆกู่กำแพงเพชรนะคะเก่าเก็บอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆดูคราบความเก่านะคะของแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีค่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพระลีลากำแพงขาวนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบเก้ารายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระอู่ทองนะคะวัดศรีสะอาดนะคะพิมพ์ใหญ่นะคะของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพี่ๆของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเนื้อหาแบบนี้นะคะพระกู่เก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆกู่เก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบเก้านะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อมารายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบนะคะเป็นขุดสาเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะมาพร้อมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าเก็บแน่นอนนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆจ๋าเก่าเก็บแน่นอนนะคะรายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สามสิบนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นพระปิดตานะคะรายการนี้นะคะเนื้อเก่าสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระปิดตาเนื้อ เนื้อนวโลหะนะคะพี่ๆไม่ทราบที่นะคะเก่าเก็บแบบนี้นะคะพี่ๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆเก่าเก่าเดิมๆแบบนี้นะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะพี่ๆเก็บไว้เอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่สามสิบนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สามสิบนะคะเก่าเก็บแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะต่อมารายการที่สามสิบสอง รายการที่สามสิบสองนะคะเป็นพระนางพญานะคะรายการนี้นะคะมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะคะพี่ๆสุดคุ้มเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละสองร้อยบาทนะคะพี่ๆรายการละสองร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆจ๋ารายการละสองร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะสนใจรายการไหนนะคะทักทายกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบสองนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อมารายการที่สาม สิบสาม รายการที่สามสิบสามเป็นงบน้ำอ้อยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะคะพี่ๆของหลวงปู่ยิ้มนะคะ วัดเจ้าเจ็ดนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะพี่ๆงบน้ำอ้อยโบราณโบราณเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆของวัดเจ้าเจ็ดนะคะ รายการนี้นะคะเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้รายการที่สามสิบสามนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบสามนะคะ สนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สามสิบสี่รายการที่สามสิบสี่นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆจ๋าเป็นยอดเป็นยอดขุนพลลำพูนนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าเก่าโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆของยอดขุนพลลำพูนนะคะ ทางภาคเหนือนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพี่ๆทางภาคเหนือนะคะ เก่าเก็บได้นะคะพี่ๆจ๋าเก่าเก็บได้เลยนะคะพี่ๆเก่าเก็บแบบนี้นะคะพี่ๆยอดขุนพลนะคะลำของลำพูนนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพี่ๆยอดขุนพลเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบสี่นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่สามสิบห้ารายการที่สามสิบห้าเป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้มาพร้อมกรอบโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆกรอบเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะพระซุ้มกอนะคะ เก่าเก็บได้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ ถูกใจมาเช่าซื้อได้เลยนะคะพี่ๆมาเช่าซื้อมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ลึกนะคะกำแพงเพชรนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สามสิบหกรายการที่สามสิบหกนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะขุนแผนพิมพ์อกใหญ่นะคะ กู่วัดบ้านกลางนะคะพี่ๆจ๋าเรียมกรอบมาอย่างดีเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเรียมกรอบมาอย่างดีเลยนะคะ เก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขุนแผนพิมพ์อกใหญ่นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อหาเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้ไปพร้อมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดอ๋อรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระสันนะคะพระสันนั่งเนื้อดินนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเรียมกรอบเก่าโบราณแบบนี้มาเลยนะคะพี่ๆเจ้าของเดิมนะคะ น่าจะเคยขึ้นคอคองใช้งานกันมาบ้างแล้วนะคะพี่ๆดูจากกรอบความเก่าของกรอบแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระสันเนื้อดินนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สามสิบแด รายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นพระเป็นหลวงปู่ศิลานะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะหลวงปู่ศิลานะคะเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะเป็นรูปถ่ายนะคะพี่ๆรูปถ่ายหลวงปู่ศิลานะคะเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะรายการที่สามสิบแปดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สามสิบแปดนะคะสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะคะต่อมารายการที่สามสิบเก้ารายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นพระบางขุนพรหมนะคะปีสองพันห้าร้อยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพร้อมกล่องเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพร้อมกล่องเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะเป็นพระ เป็นบางขุนพรหมนะคะพิมพ์ปกโพนะคะปีสองพันห้าร้อยนะคะด้านหลังมีตายางปั๊มแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังมีตายางปั๊มแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าน่าจะเป็นพิมพ์ปกโพนะคะรายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้เก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะบางขุนพรหมนะคะพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะปีสองพันห้าร้อยนะคะพี่ๆสวยๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้พร้อมกล่องเก่าเดิมเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพร้อมกล่องเก่าเดิมเลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่สามสิบเก้านะคะพี่ๆรายการที่สามสิบเก้านะคะต่อมารายการสุดท้ายท้ายสุดนะคะพี่ๆรายการสุดท้ายท้ายสุดนะคะเป็นชุดสร้อยนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นชุดสร้อยนะคะพี่ๆเขาเรียกว่าชุดสร้อยเหรียญเหนือดวงนะคะของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพี่ๆได้ไปแบบนี้เลยนะคะเป็นสร้อยเป็นชุดสร้อยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสร้อยเส้นนี้นะคะขายไม่ได้จำนำไม่ได้นะคะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะแบ่งปันกันไปได้เลยนะคะพี่ๆเก่าสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆได้ไปสุดคุ้มเลยนะคะคล้องคอได้เลยนะคะพี่ๆแต่จำนำไม่ได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะชุดสร้อยแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สี่สิบนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สี่สิบนะคะสนใจรายการไหนนะคะ อี พี ที่สองหนึ่งแปดนะคะพี่ๆสนใจรายการไหน อี พี สองหนึ่งแปดนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะพี่ๆโทรได้หรือว่าจะแอดไลน์ได้นะคะพี่ๆจ๋าศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆทักทายมาหาน้องนิชาได้เลยมาอุดหนุนกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละสองร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ